สวัสดีครับ มาพบกับผม GameArai วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 10 นะ วันพุธที่ 10 มกราคม วันดีครับ เงินเดือนเมียออก ยืมตังค์เมียมาเติมเกม เติมไปอีก 1,460 จะมาตามล่าโยฮันครับ ยืมตังค์เมียมา จะมาล่าโยฮันครับต่อครับ นี่จะมาล่าโยฮันครับ เหลืออีก 23 ชั่วโมง 23 ชั่วโมงเนี่ย วันนี้วันพุธไง พรุ่งนี้วันพฤหัสแล้ว โยฮันครับก็จะปาแล้ว เหลือ 94 ตัว มี 5,700 ทอง วันดีวันดี หลอกเมียว่าจะไปจ่ายโทรศัพท์ แม่เติมเกม เดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้ เดี๋ยวมายิงจุดโทษกัน ฮึบตรงกลาง โอเค ยิงพลาดบ่อยมากเลยนะผมอะ คนอื่นเขาได้ไปนานแล้วเนี่ย ยิงพลาดโคตรบ่อยเลย เหลือเยอะเลย อันนี้เปิด ที่เปิดมาตอนแรกได้ตัวนี้ตัวอ่อนสุดเลย โกเบล โกเบล โกเบอะไรเนี่ย อยากได้พวกเนี้ยยังไม่ได้เลย ดวงไม่ค่อยมีครับผมอะ ไป โยนครับ 5,700 ทอง เซียนนะเด็เห็นคนอื่นเล่นแล้วมันดีป่ะ ได้ไอ้นี่มาแล้วนะ อะไร ฟอร์รัน เอาโยนครับ ตัวเดียวถ้าโยนครับแต่ก็พอ เดี๋ยวเขาไปกดดูโยนครับกัน เกลือครับไว้ไฟเขียวๆ แต่ไม่ใช่หรอก น่าจะไฮไลท์ธรรมดา ใครวะ การไฮไลท์แหละ ซาดิส เฮ้ยแตกสองแล้ววะไฮไลท์อะ ช่างมัน เราไม่ต้องการครับไอ้พวกนี้ตัวพวกนี้มาก็ไม่ได้ลงครับ ไม่มีตำแหน่งให้ลง เฮ้ยเขียวๆนี่น่าจะลาอูวะ มีไฟบนหลังคา เฮ้ยเสื้อขาวมาแล้วอะ ลาอูกอสเลส <laughs> ลาอูอะไรไม่รู้ แต่ทันดูบอลนะตอนไปเล่นให้ชาวเก้แล้วผมอะ ตอนที่หัดดูบอลอะ ลาอู เก่งอยู่นะเมื่อก่อนแบบมาดริดอะสมัยอยู่มาดริดเก่งอยู่นะเคยได้ยินชื่อเสียงอยู่ แล้วเคยมาเล่นยูฟ่ามั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมเคยดูได้ดูอยู่แมตช์เนี้ยลาอูกอนซาเลสเจอมาดริดอะ ชาวเก้เจอมาดริดปีอะไรไม่รู้วะ ลองดูดิลอง search ดูดิไม่จำไม่ได้ว่าปีอะไร น่าจะ10 2010 2011 2012ประมาณนี้นะตอนเริ่มหัดดูบอลนะ หัดดูบอลก็ตอนมแล้วมสามมสองมสามแล้ว นี่น่าจะไฮไลท์ธรรมดาเนี่ย เพราะถ้าย้อนขับมาพูมันต้องระเบิดแล้ว ต้องมีพูแล้ว โหแบ็คแฮมอ่ะไม่ใช่บาฮิมครับ บาฮิมดิอาส ตัวนี้ก็เก่ง แตกสองวันเดปายด้วยวะ แต่เยอะแล้วมันไม่มีเฮดตำแหน่งให้ลงหรอกพวกเดปายพวกบาฮิม ไม่ใช่การ์ดธรรมดาแต่มีไฟเขียวๆข้างในอ่ะ ผมต้องดูนะผมจะได้รู้ไง ผมยัง ไม่รู้เลยแหละว่ามันต้องยังไงแต่ถ้าพูดระเบิดดังๆอ่ะ อันนี้ใครวะ การ์ดอะไร การ์ดไฮไลท์ โจเซ่คาเลโจน อุ้ยเหลือ2,000แล้วว่ะ โหเมียด่าแน่เลย โอ้โหยังไม่มาอีก เติมเหมาแพ็คแน่เลยว่ะเนี่ย เล่นตัวเหมือนไอโด้เลยนะ ฟรีกิก เหลือ1,000แล้วจะไปดูกันเหลือกี่ตัวเนี่ย44ตัว มา แตกเถอะแตกเถอะพี่ ผมจะแตกแล้ว ไม่แตกครับ ไม่ใช่ เหลือ200สองเปิดเหลือสองเปิด ยัง เหลือ100สุดท้ายลามอส เหลือ100สุดท้าย เอ้ย มา โอ้โหเติมต่อ เติมต่อครับเดี๋ยวเติมอีก1,460ไปลุย เดี๋ยวไปเติมกันแป๊บนึง มาแล้วครับ เติมมาอีกแล้ว 1,460 5,780 ทอง ของเก่ามาอยู่ 80 ทองครับ ไปย้อนครับต่อไม่ต้องลีลา เดี๋ยวคลิปมันจะยาว เหลือ 31 ตัว ยังอีกนะ ยัง ไอ้นี่หมดแล้วเนี่ย ไฮไลท์การ์ดไฮไลท์หมดแล้วมั้งเนี่ย ไฮไลท์หมดแล้วเหลือแต่การ์ดธรรมดาแล้ว เดี๋ยวไอ้ครับตัวเดียวไอ้ครับ อ้าวตัวเต็มอีกเดี๋ยวไปขายตัวทิ้งกัน ขายนักเตะทิ้งแป๊บ เดี๋ยวตัดไปตอนขายเสร็จเลยนะครับ มาขายเสร็จแล้ว มาลุยกันต่อ ขายเป็นบางส่วนนะ เหลือ 21 ตัว ตูม โอ้โหยังอีกนะ อะไรวะ โอ้โหเซ็งเลยวะ เหลือ 11 ตัวผมเปิดทีละตัวแล้ว ยัง ไอ้ครับไอ้ครับมึงจะมาเหมือนไอโดไม่ได้นะ ไอ้ครับ ไม่นับถือมึงหรอก แก่แค่ไหนกูไม่เคารพมึงหรอกไอ้ครับ ทำตัวไม่น่านับถือเลย โธ่ ดูดิเล่นตัวชิบหาย ไอ้ครับ ไอโยฮันครับ จะรุ่นลุงรุ่นพ่อก็ไม่เคารพหรอกเงี้ยทำตัวอย่างงี้ เหลือ7 ตัวแล้ว โอ้โห เอ้ยมาว่ะไม่มีผุระเบิดไม่มีผุขึ้นวะ โอ้โห จบจัดว่ะ โอเค ไม่เป็นไร โยฮันครับ โอเคครับ รอก่อนเดี๋ยวไปขายแม่งทิ้งอีก โอเคครับเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเหลือกี่ตัว เหลือ6 ตัวครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็เจ็บหนักเลย สวัสดีครับ